มาพบกับ JK โนนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะในวันนี้นะคะที่เรามาแนะนำให้ท่านได้รับชมนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวทั้งขายและปล่อยให้เช่าด้วยค่ะ พร้อมที่ดินขนาด 60 ตารางวานะคะ ตัวบ้านมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ 2 ห้องน้ำอยู่ติดถนนดำ ทำการค้าขายหน้าบ้านได้นะคะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิจิตร เส้นหน้าสถานีรถไฟพิจิตร หน้าหมู่บ้านพอเพียงค่ะ บ้านสวยสะอาด ทำเลดี น้ำไฟมีให้พร้อมนะคะ โครงสร้างดีค่ะ ตอกเสาเข็มทุกต้น ไม่ทรุด น้ำไม่ท่วม โอนฟรีให้ด้วยค่ะทุกท่าน ราคาหลังนี้นะคะ 1,890,000 บาทค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ ราคานี้ ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหาบ้านและที่ดินนะคะ เพื่ออยู่อาศัยหรือปล่อยเช่าก็ตามนะคะ อยู่ในจังหวัดพิจิตรสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวมีเพื่อนบ้านนะคะ เดินทางสะดวกตัวบ้านสภาพใหม่มากค่ะทุกท่าน เนื้อที่ 60 ตารางวานะคะ หลังนี้มีพื้นที่ข้างบ้านด้วยนะคะ หน้าบ้านค่ะทุกท่านนิดหน่อยนะคะ สามารถจัดสวนหย่อมได้สบายค่ะ ทำน้ำตกเล็กๆไว้นะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่เน้นติดต่อกับเจ้าของโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นและเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ